สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดี วันนี้วันอะไรเนี่ย วันศาสตร์จีนใช่ไหมวันศาสตร์จีนให้แล้วนะคะ โอ้โห กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงนิดๆนะคะ วันนี้นะกี้แบบ ตื่นเช้านะคะ แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรงานบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะต้องออกไปแต่เช้านะคะ ก็โอเคทันรถนะคะ ทันรถเพราะว่าสามารถออกมาจากบ้านแต่เช้าได้ ทีนี้ พอมาถึงปุ๊บโห พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนดูแดดดิ ทุกคนดูแดดดูแดดดูแดดจะกี้ให้ดูแดด ทุกคนเห็นแดดปะ เห็นแดดปะ เนี่ยนะเห็นแดดปะ โหแบบ ประมาณสิบโมงนิดๆนะคะ ตอนเนี้ย คือแต่แดดเนี่ยมันจี๊ดมากจนแบบ คือเนี่ยเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นี่ขนาดกี้เดินเช้าแล้วนะเหงื่อนี่แบบโซมตัวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้มัน <laughs> สงสัยเดี๋ยวฝนจะตกตอนบ่ายแน่เลยนะคะเนี่ยอากาศอบอ้าวสไตล์เนี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อ ต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ จริงๆถามว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้นอกเหนือไปจากสิ่งที่คิดไว้เท่าไหร่หรอกนะคะ เพียงแค่ว่า เราแค่เปลี่ยนสถานที่นะคะ คือเอ่อตามตามตามแผนที่เราวางไว้เนี่ย เราจะต้องไปตรงนี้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 ตามเวลาที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราไปบางที่ไม่ได้เราก็แค่เปลี่ยนแผนนะคะ ไปที่ใหม่ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็โอเคแหละ แล้ววันนี้มันเป็นวันเออเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมอ่า มันเป็นวันอาทิตย์ ทุกคนสังเกตไหมว่าทุกคนจะไม่ค่อยเห็นเห็นกี้เท่าไหร่เนาะแสงมันจะย้อนๆใช่ไหม ใช่แล้ว กี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะคะ ทุกคน มันเป็นเพราะว่า เดี๋ยวนะ เป็นเพราะว่าเป็นที่กล้องหรือว่าเป็นเพราะว่าแสง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม ทำไมกล้องมันมัวมัวหรือว่าแว่นตามันมัว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ทุกคน อ๋อโอเคกี้รู้ละ วันนี้คงใส่เสื้อสีอ่อนนะคะ ทุกคนเห็นเห็นข้างหลังกี้ป่ะ อันนี้คือบริเวณวัดเอ่อมหาธาตุ แต่ว่าที่เราเห็นมันเอ่อใกล้ขนาดนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากี้เดินข้ามคูน้ำมา ปกติเราจะต้องไปเดินโลดแล่นอยู่ตรงบริเวณถนนถนนตรงนี้ค่ะเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะมันจะมีถนนเนี่ยเดินเห็นป่ะทีนี้พอเราไปเดินตรงถนนปั๊บเนี่ยเสียงรถมันก็จะเข้ามาตลอดตลอดแล้วกี้ก็ต้องแหกปากแข่งกับรถอยู่ตลอดเวลาบางทีแบบเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห บางทีคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาไม่เขาไม่เข้าใจเขาคงคิดว่ากี้ทะเลาะกับใครหรือเปล่าเสียงดังตลอดเวลานะคะเพราะว่าถ้าเกิดต้องอยู่ข้างนอกเนี่ยมันต้องตะโกนแข่งกับรถมากทีนี้ก็เลยข้ามคูตรงนี้มาตรงนี้มันเป็นคูน้ำสมัยก่อนมันคงเป็นคูน้ำแหละแต่ปัจจุบันน้ำมันก็ไม่มีมันก็ตื้นเขินแบบนี้ไปแล้วใช่ป่ะเราก็เดินข้ามมาเพื่อที่จะให้มาชิดไอ้ตัว เอ่อไม้ดัดเนี่ยที่มันเป็นรั้ว รั้วชั้นหนึ่งนะคะของตัวโบราณสถานนะคะเพราะว่าตัววัดเนี่ยเขาก็จะมีรั้วของเขาอยู่แล้วตรงนั้นถ้าจะเข้าไปในวัดมันต้องไปซื้อบัตรด้านหน้าแต่ตอนนี้เนี่ยโบราณสถานในอยุธยาใช่ไหมคะที่ขึ้นตรงกับอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ย ยังปิดอยู่นะคะยังไม่เปิดเลยสักที่เลยนะคะเราก็ได้แต่มาส่องส่องให้เห็นเฉยๆเห็นไหมทุกคนอันนั้นเห็นรากฐานของ เอ่อเจดีย์ปางประธานปะที่เขามีการขุดค้นพบ พระบรมสารีริกธาตุโอเคกี้เข้าใจแล้วล่ะทำไมภาพมันมัวๆไปหน่อยนะคะจริงๆมันอาจจะไม่ใช่หรอกบางทีมันอยู่กลางแดดกี้เลยเข้าใจว่ามันมัวจริงๆมันคงไม่มัวหรอก ใส่เสื้อสีอ่อนด้วยค่ะวันนี้นะคะใส่เสื้อสีอ่อนแล้วร่มก็สีเขียว สีอ่อนกับสีอ่อนมันเลยทำให้ดูภาพมัน drop ไปนะคะไม่คมชัดเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าเวลาชอบมีคนถามกี้บอกว่าทำไมถึงชอบใส่สีดำตลอดทำไมไม่ร้อนกี้ไม่ได้มีเสื้อตัวเดียวหรอกนะคะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆจะรู้ว่า มันก็จะมี detail แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆที่กระเป๋าที่กระดุมที่เกล็ดเสื้อนะคะกี้รู้สึกว่าเสื้อสีดำที่กี้มีทุกวันนี้นะคะ น่าจะมีเกินสามสิบตัว คิดว่าเกิน นน่าจะเกินด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะอันนี้เฉพาะเสื้อเชิ้ตนะยังไม่รวมเสื้อยืดนะเพราะเราต้องใส่ทุกวันนะคะต้องใส่ทุกวัน แล้วกี้ก็ชอบสีดำอยู่แล้วด้วยนะคะเราชอบอยู่แล้วก็เลย ซื้อเจอทีไรก็บางทีเข้าไปในร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ว่าจะซื้อสีอื่น ออกมาทีไรก็สีดำทุกทีนะคะคุมโทนคุมโทน ใส่สีดำแล้วมันก็รู้สึกแบบ บางทีมันไม่ต้องคิดเยอะอะนอกจากเราไปงานมงคลเนอะไปงานมงคลก็ ถ้าเกิดว่าแบบมันสุดวิสัยจริงๆก็มีเสื้อสูทหลากสีเออแต่แปลกนะคะ คือเสื้อเชิ้ตเนี่ยจะมีแต่สีดำเยอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเสื้อสูทคลุมแจ็คเก็ตข้างนอกเดี๋ยวโอ้โหไม่รู้จะสีสันไปไหนนะคะ <laughs> สีสีจี๊ดมากแต่ละตัว ทุกคนคะนี่เราเดินมาจนจะสุดกำแพงของวัดแล้วนะคะทางด้านฝั่งตะวันตก คุยไปด้วยกันค่ะเรื่อยๆนะคะเพราะว่า เวลาเดินคุยกันไปเนี่ยมันจะทำให้กี้ไม่ค่อยเหนื่อยมากด้วยนะคะเพราะว่าบางทีแบบ พอเราพูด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 นะคะแล้วเราก็เร่ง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 มันเหมือนมันทำเวลา ใช่ป่ะมันต้องคุยแล้วมันก็ต้องพูดให้ทันกับเวลาที่เราเดินกับจุดที่เราผ่านไปนะคะอันนี้ก็คือเราเดินชิลนะคะแต่ทุกคนได้ยินเสียงไหมเสียงเนี่ยไม่ชิลหรอกเพราะว่ามันเหนื่อย อากาศมันร้อนมากนะคะ อากาศมันร้อนมาก ถ้าทุกคนจำได้นะคะ ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดจะรู้ว่าบริเวณจุดนี้มันคือทางด้านหลังที่ตะวันตกของวัดมหาธาตุ นะคะอย่างที่กี้บอกว่า ถึงแม้ว่าโบราณสถานจะปิดเนี่ย เวลาที่คนเข้ามาเที่ยวกันใช่ป่ะ เขาก็มาเดินอยู่ทางด้านหลังนี่แหละนะคะมันก็จะสามารถเห็นเจดีย์ปางประธานที่วัดมหาธาตุได้ จุดไฮไลท์ของวัดมหาธาตุมันก็คือเจดีย์ปางประธาน นะคะแล้วก็ เจดีย์ปางคู่ที่อยู่ตรง ทางเข้า สู่ระเบียงทางเข้าที่จะเดินเข้ามาสู่บริเวณด้านในวัดตรงจุดทางฝั่งที่ตะวันตกอะค่ะหรือพระออกใช่ปะคือซื้อบัตรแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมา มันจะมีเจดีย์ปางคู่หนึ่งนะคะ เอ่อเจดีย์ปางอีกองค์หนึ่งอะมันจะอยู่ทางฝั่งมันจะอยู่ทางฝั่งที่ตะวันตก แล้วก็เจดีย์ปางอีกอันนึงมันจะอยู่ทางฝั่งที่ตะวันออกตรงระหว่างทางมันจะมีเป็นทางเดินซึ่งทางเดินตรงนั้นน่ะมันจะสามารถเดินทะลุมาใช่ป่ะแล้วมันก็จะมาเจอจุดแยกเอ่อเขาเรียกจุดจุดวัดใจ ใช่ไหมคะถ้าเลี้ยวซ้ายออกมาคุณก็จะเข้ามาในตัวอุโบสถไงถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเข้าไปสู่ระเบียงคดที่บริเวณ พระปรางประธานของที่ วัดมหาธาตุใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินเลี้ยวขวาไปตั้งแต่ที่แรกเลยอ่ะมันจะไปผ่านเศียรพระพุทธรูป นะคะที่ตกลงไปอยู่บริเวณเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เศียรเอ่อต้นไม้ที่มันปกคลุมอยู่นะคะนั่นน่ะเป็น unseen ของวัดมหาธาตุเขานะคะแล้วก็ จุดนี้เนี่ยที่กี้กำลังเดินขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสะพานนะคะสะพานตรงเนี้ย นะคะ ถ้าขึ้นมายืนตรงนี้เราก็จะสามารถเห็นวิวของวัดมหาธาตุได้ชัดหน่อย กี้เคยมาเก็บภาพจุดนี้ไปให้ทุกคนดูแล้วนะวันนั้นอะไปย้อนดูนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเพิ่มเติมนะคะที่ อย่างที่บอกนะคะว่าหลายคนที่เข้ามาติดตามนะคะ มีทั้งคำพูดที่ ส่วนใหญ่เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ มีบางท่านนะคะก็แอบไม่เขาไม่ได้แอบหรอกเขาก็มาตามกด dislike อยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆนะคะ คือกี้มองว่ามันก็ ก็โอเคนะ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้ทุกคนหรอกนะคะมันมีเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังขอบคุณนะคะถึงจะ dislike แต่เขาก็ยังดูเราถูกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ดูเราเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องเปิดคลิปเรามันเขากด dislike เราไม่ได้หรอกจริงว่ามองแง่ดีพอดีวันนั้นน่ะกี้ไปดูในกลุ่มนะคะในกลุ่มที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube ใช่ป่ะ มีมีคนนึงอ่ะเขาเข้าไปพิมพ์ว่าทำไมมีคนมากด dislike เขากี้เราจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะคะเราเนี่ยเป็นแค่คน no name ถูกไหมคะ มันไม่แปลกหรอกที่จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเราอ่ะเพราะว่าขนาดดาราดังๆอ่ะทุกคนลองไปดูดิดาราที่แบบโอ้โหแบบ ระดับเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ยังมีคนไปกดไอ้ dislike เขาเลยจริงป่ะ บางทีเราต้องเปิดใจนะคะมันเป็นธรรมดาของมนุษย์ค่ะ เราเองเรายังมีโอกาสที่จะไม่ชอบคนอื่นได้เลยจริงป่ะแต่เพียงแค่ว่า เราจะมีสติแล้วก็ยับยั้งชั่งใจความรู้สึกนึกคิดของเราได้แค่ไหนเท่านั้นเออเท่านั้นแหละอย่าไปซีเรียสมันมากเลยค่ะทุกคน มองให้มันเป็นเรื่องแบบ เฮฮาขำขันน่ะ <laughs> นึกออกไหมถ้ามีคนแบบชอบเราหมดทุกคนเลยโหชีวิตมันคงจะ เลี่ยนนะ ทุกคนไหมหวานเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะทุกอย่างเดินโรยด้วยกลีบกุหลาบเหรอคะประมาณนี้ใช่ไหมมันก็คงจะดูเหมือนเลี่ยนๆนะคือลักกี้เป็นคนที่แบบ กี้จะรู้สึกได้ทันทีนะถ้าเกิดว่าใครพูดจาแบบว่า คือไม่จริงใจหรือว่าปากหวานใส่เราจนเกินเหตุอย่างเงี้ยคือเราจะเซนส์เราจะดีเรื่องพวกเนี้ยนะคะดังนั้นกี้ชอบคนจริงใจอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจหรือว่าทุกคำติชมเนี่ยกี้ ฟังหมดแหละอ่านหมดทุกอันเลย <laughs> มีมีอยู่อันนึงขำมากเลย วันนั้นพาไปที่พระตำหนักคำหยาดแต่กี้ก็เคยได้ออกตัวเอาไว้แล้วนะคะว่าบางทีเวลาไปไหนมาไหนอะกี้เป็นคนที่ไม่ชอบพกไอ้ไม้ไม้ถ่ายอะไอ้เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะไอ้ไม้กันสั่นน่ะ นะคะถามว่ามีไหม มีไม่ใช่ว่าไม่มี ขาต้งขาตั้งเนี่ยซื้อพังไปเป็นหลายๆอันแล้วนะคะหายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเพราะบางทีขาตั้งเราก็อย่าซื้อแพงมากนะคะบางทีไปเผลอวางตรงไหนหรือว่าไอตัวหมุนๆมันหักหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างไอตัวไม้กันสั่นน่ะกี้ก็ไม่ได้ซื้อแพงหรอกนะคะซื้อแค่พอใช้ได้แต่เพียงแค่ว่า เวลาเราจะไปไหนมาไหนทีกี้เป็นประเภทแบบขี้เกียจขนน่ะ คือเรามีความรู้สึกแบบโอ้โหสมบัติแม่งเยอะเกินอะนึกภาพไหมเกิดเขามีปัญหาอะไรกันหรือเขาแบบตีกันอย่างเงี้ยโอ้โหหนีไม่ทันเลยนะมัวต้องมานั่งห่วงนู่นห่วงนี่อะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยกี้เป็นคนชอบความคล่องตัวแต่ว่า ต่อไปนี้นะคะถ้าเป็นคลิปไหนที่สมมติกี้จะต้องไปถ่ายในที่ที่มันแบบต้องเก็บภาพแบบ เออเขาเรียกว่าภาพด้านหน้านะคะโดยที่ เก็บแบบ ภาพมุมกว้างด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวกี้จะเอาไม้ไปด้วยละกันนะคะเพราะว่าคนนั้นอ่ะเขาน่ารักมากเลยนะ ที่พระตำหนักคำหยาดเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่าอะไรนะ เออ ดีมากเลยได้ความรู้แต่ผมเวียนหัวมาก <laughs> กี้ยังไปแซวเขาเลยบอกว่าดูเสร็จแล้วนอนได้เลยเพราะเวียนหัวก็อาจจะจริงค่ะเพราะว่าเวลาเราถ่ายกล้องด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคะภาพมันจะไม่ค่อยสั่นหรอกแต่ถ้าถ่ายแบบแพนไปทางด้านหลังอะบางทีมือเรามันไม่นิ่งนะคะเขาเลยต้องมีไอ้ตัวช่วยก็คือไอ้พวกไอ้ไม้กันสั่นตัวนั้นแหละมาช่วยนะคะมันก็มีหลากหลายยี่ห้อเนอะกี้เห็นในกลุ่มที่เขาทำไอ้ YouTube กันอะเขาก็ไปแนะนงแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ๆอย่างเงี้ย ถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะลองไปศึกษาดูก็ได้นะคะบางครั้งกี้ก็แอบไปดูๆเหมือนกันแหละว่าเอ๊ะเขาใช้อะไรกันบ้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะส่วนตัวเราแบบ คือกี้กี้มองว่ากี้มามาเพราะว่าใจเราเราอยากมาเราชอบ ดังนั้นน่ะบางทีในบางเวลาเราอาจจะเผลอลืมคิดไปว่าเออ <laughs> เออบางทีคนที่เขามาติดตามอย่างเงี้ย เขาคงเวียนหัวจริงๆอะไรเงี้ยเอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็คราวหลังจะเอาไม้กันสั่นติดไปด้วยนะคะถ้าถ่ายภาพด้านหลังเนาะโอเค อ่ะ เฮ้ยร้อนมาก เดินแบบเขาเรียกบุกป่าฝ่าดงอะนะคะจุดนี้มันเป็นจุดที่เวลาเขามีงานมรดกโลกกันอะเขาจะมาตั้งร้านขายของตรงนี้กันถ้าทุกคนจำได้ข้างหลังกี้มันจะเป็นวัดหลังคาขาวทุกคนเห็นปะ เห็นปะ แล้วข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นวัดมหาธาตุเห็นไหม เขาจะใช้ตรงนี้เป็น background เข้าไปตรงนู้นมันก็จะไปผ่านพวกถนนแนวคลองโบราณต่างๆใช่ปะ วัดสังขปัดวัดโพงวัดหลังคาดำ อะไรตรงนั้นอยู่ตรงนี้ตั้งหลายวัดนะคะแต่วันนี้เราจะไม่เดินไป แล้ววันนี้เราก็จะไม่เดินถนนข้างนอกด้วย แต่เราเลือกที่จะเดินด้านในเพราะอะไร เพราะกี้ต้องการจะผ่านวัดหลังคาขาวแล้วก็ไปโผล่ออก ตรงบริเวณ จุดที่มันจะไปบรรจบกับทางออกตรงวัดธรรมิกราชเป็นไงล่ะทุกคนดูแน่ เห็นไหม เคยมีคนถามนะคะว่าทำไมจะต้องมาเดินบุกป่าอะไรขนาดนี้ด้วยนะคะมันทำเพื่ออะไร ร้อนไหมนะคะ กี้กำลังจะกี้กำลังมีความรู้สึกว่า บางทีอะ เวลาที่เราได้ทำอะไรที่ทำให้เราได้ ลงไปสัมผัสกับความลำบากบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ลืมตัวนะ อะกี้ไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงกี้ไม่รู้นะ แต่สำหรับกี้กี้รู้สึกว่าบางครั้งคนเราบางที เรามักจะเหลิงไปกับคำพูดของคน หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะลืมคิดไปว่าเอ้ยคนอื่นเขาก็ มีสิทธิและเสรีภาพมีความเป็นคนเท่ากับเรานะคะ หรือบางคนที่ชอบคิดว่า มีวัตถุมากกว่าเราชอบดูถูกคนอื่นอย่างเงี้ยกี้ก็ รู้สึกว่ากี้ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยอยากทำตัวสบายๆชิลๆนะคะ อยู่กับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับผู้คนนะคะอยู่กับ สิ่งแวดล้อมอยู่กับสิ่งที่เรารักหรือว่าเนี่ยแหล่งโบราณสถานต่างๆที่เราชอบ แล้วเราก็ไปเล่นไปเที่ยวของเรานะคะเก็บภาพฝากทุกคนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลงมาดูในพื้นที่เขาบ้างว่าเออเขาทำยังไงแบบไหนถูกไหมคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งตอนนั้นที่กี้ไปที่ดอนเจดีย์เนาะ ไปที่อนุสาวรีย์ของยุทธหัตถีของพระนเรศวรน่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรากำลังทำเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์อยู่ไปตามที่ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ ตอนสุดท้ายแล้วก็ไปเบรกเอาไว้ที่ดอนเจดีย์ จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยกี้ทำมาทั้งหมดสามคลิปก็คือมีทั้งหมด หนึ่งทับหนึ่งเอ่อหนึ่งทับสาม สองทับสาม สามทับสามเขาเรียกว่ามีทั้งหมด สามตอนนะคะในหนึ่ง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 เขาเรียกอะไรนะ สามคลิป สามคลิปในหนึ่งตอน <laughs> เออใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมเออประมาณนี้นะคะเพราะสมัยก่อนนะชอบตั้ง อี พี ไงหลังๆไม่ตั้งแล้วมันเยอะจัดนะคะเวียนหัวด้วยนะคะ แต่ว่ามีคนมาติดตามอยู่กี้ก็เลยบอกน้องเข้าไปว่า มีคลิปอยู่ประมาณพันกว่าคลิปอะไปไล่ดูเอาละกันนะคะแล้วเขาก็จะได้เห็นพัฒนาการของเราด้วยว่าตอนที่เราทำคลิปใหม่ๆเนี่ยกี้นั่งดูเองกี้ยังขำตัวเองเลย นะไม่รู้จะเก๊กไปไหนนะคะประมาณนี้ <laughs> คือพูดจาแบบเหมือนตามสคริปต์อะประมาณนี้ถือว่า เออแต่ปัจจุบันนี้พอเราลงไปในพื้นที่บ่อยๆอ่านหนังสือเยอะนะคะที่ไหนที่ลงบ่อยลงบ่อยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรา จดจำนะคะแล้วก็ได้มีข้อมูลใหม่ๆหรือว่าสามารถที่จะคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ มันเป็นความสนุกของการไปเที่ยวในสิ่งเหล่านี้จริงๆนะคะแล้ว บางที่เนี่ย อาจจะไม่ถูกใจบางคนหรอกนะคะเพราะบางคนอาจจะชอบความสวยงามกี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่เพียงแค่ว่า กี้มีความรู้สึกว่าถ้าความสวยงามอ่ะบางทีมันก็ จะได้ในเรื่องของ ก็ของความสวยงามถูกปะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันมีสตอรี่หรือว่ามีเรื่องราวที่ มันน่าสนใจน่าค้นหาน่ะอันเนี้ยมันมันท้าทายดีอะ เราก็อาจจะชอบแบบนี้มากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่ชอบแนวแนวพวกปราสาทหินอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่มันแบบ แบบเอ้ยทำไมมันปลูกได้ในในช่วงเวลาแบบ แบบนี้วะอะไรเงี้ยทุกคนนึกภาพออกป่ะคือในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะคะศิลปะการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันอาจจะ เอ่อสวยงามแต่ว่าเราอาจจะสงสัยไงว่าสร้างได้ไงอ่ะใช่ป่ะ อย่างนครวัดเนี่ยพูดถึงนครวัดอีกแล้ว นครวัดเนี่ยนะคะในชีวิตหนึ่งกี้ไปมาแล้วสองครั้ง เป็นความประทับใจที่กี้ไม่เคยลืมเลย อย่างที่บอกนะคะหลายคนนะอาจจะแบบเอ้ยฉันไปเที่ยวต่างประเทศ ปาลงปารีสลอนดอนอ๋อนั้นแล้วแต่นะคะความชอบของคนมันไม่เหมือนกัน กี้จะไปแต่เฉพาะที่กี้ชอบเท่านั้นถ้าที่ที่ไม่ชอบ ถามว่าไปไหม ถ้าเป็นเรื่องงานแล้วก็เป็นเรื่องของส่วนรวมหรือเป็นเรื่องที่ทำเพื่อคนอื่น ถึงไม่ชอบก็ไปได้นะคะเพราะว่าศิลปะทุกแขนงมันสวยหมดอะถูกปะมันสวยหมดแต่ว่าถ้าต้องเลือกไปโดยที่แบบไปแล้วเราสบายใจก็ชอบแบบไปพนมเปญ นครวัดเขมรเพราะเรามีความรู้สึกว่าการก่อสร้างของทางเขมรเขาอะมันยิ่งใหญ่มากนะคะทุกคน อย่างที่บอกนครวัดใช้อิฐเป็นล้านๆก้อนนะคะในการก่อสร้างปราสาทหินนครวัดนครธมนะคะแล้วก็ เอ่อต่างๆนานาของเขาอะนะคะกี้ยังไปไม่หมดเลย คราวนั้นที่ไปก็คือไปนครวัดกับนครธมใช่ไหมเออ ไปลงพนมเปญใช่ไหมแล้วก็ต่อรถสมัยก่อนเนี่ยนั่งรถทัวร์ใหญ่ๆนะคะชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะคะเขาก็ไปลงที่พนมเปญเพื่อที่จะพักในเมืองหลวงของเขาใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็นั่งรถทัวร์ใหญ่ๆนี่แหละไปที่เสียมเรียบ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกี้ถึงเรียกว่าเสียมเรียบนะคะ จริงๆแล้วที่นั่นนะเขาเรียกได้สองอย่างก็คือเสียมเรียบกับเสียมราชมันมีที่มาที่ไปของการเรียก นะคะ คือถ้าคนไทยอ่ะจะเรียกว่าเสียมราชแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาอ่ะเขาจะเรียกว่าเสียมเรียบสมัยก่อนอ่ะ เอ่อไทยเคยยึดครองพื้นที่เขตแถวๆนั้นอยู่แล้วเราก็เรียกแถวนั้นว่าเสียมราชถูกไหมคะทีนี้พอเขมรเขาได้ของเขากลับคืนไปเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเสียมเรียบเขาหมายความว่า เอ่อคล้ายๆเหมือนเป็นดินแดนที่เขาไม่เคยแพ้ใครอะประมาณนี้นะคะเขาไม่เคยแพ้ให้กับเราอะเหมือนกันนะคะเหมือนอยุธยาเราเนี่ย กรุงศรีอยุธยาคำว่าอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยมันจะเขียนว่าออ่างยอยักษ์สระอุทอทหารทอธงแล้วก็ยอยักษ์สระอาอยุธยา คำว่าอยุธยาหมายถึงผู้ที่ไม่เคยแพ้ใคร นึกภาพออกใช่ป่ะแต่พอมาตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นกรุงศรีอยุธยาแต่ก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่อีกว่าจะเรียกว่า อยุธยาอโยธยา อโยธยาศรีรามเทพนครอะไรก็ว่ากันไปนะคะประมาณนั้นแต่คำว่าอยุธยาเนี่ยหมายถึง ผู้ที่ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันคือสมัยก่อนเขาจะตั้งชื่อกันแนวๆอย่างเงี้ย เหมือนกับชื่อของพระมหากษัตริย์คำว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ย คือในในอยุธยาเราเราหมายถึงพระมหาจักรพรรดิหรือพระเทียราชาถูกป่ะ แต่ถ้าในทางฝั่งพม่าเขาเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเขาก็อาจจะได้ชื่อไม่ใช่ว่าอาจจะเขาก็มีชื่อว่าพระมหาจักรพรรดิด้วยเหมือนกัน ถึงได้บอกว่าเราเนี่ยเหมือนกบในกะลานะคะที่ เรารู้ข้อมูลถูกไหมคะ เรารู้ข้อมูลแล้วก็รู้แต่ฝั่งเราแต่เราไม่รู้ฝั่งเขาแต่ในณปัจจุบันเนี้ย กี้มีความรู้สึกว่าเราโชคดีมากนะคะที่เราได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกเอ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางด้านฝั่งเขาอะไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรลาวหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้รู้เพราะว่าข้อมูลมันสามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้ใช่ไหมมันทำให้เรารู้ว่าทุกทั้งหลายทั้งปวงที่เรารู้ว่าอยุธยาเราแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น บางครั้งเราก็อย่าเข้าข้างตัวเองเกินไปนะคะทุกคนคือศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าจะให้สนุกเนี่ย ต้องมีใจเป็นกลางแล้วก็ดูด้วยความจริงๆอ่ะแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อความจริงมันคืออะไรนะคะเพราะว่า กี้มองว่ามนุษย์ทุกคนไม่ชอบให้ใครชนะเราอยู่แล้วนี่คือสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์นะคะประมาณนี้ทุกคนคะกี้ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่เรายืนได้เพราะว่ามันมีต้นไม้ร่มทุกคนตรงนี้มุมนี้มองออกไปทุกคนเห็นเจดีย์ตรงนั้นป่ะอันนั้นคือเจดีย์วัดพระราม แต่จุดมุ่งหมายของเราวันนี้นะคะไม่ได้อยู่ที่บริเวณนี้เลยเพราะว่าแถวนี้เรามากันหลายรอบแล้วนะคะ กี้จะไปนู้น ทุกคนดูเสียงโน่นเห็นมือลิบๆนั่นไหม จุดหมายของเราคือตรงนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวกี้จะขอพอสกล้องตรงนี้ไว้ก่อนแล้วขอเดินแบบพักหายใจก่อน นะคะแล้วไปกินน้ำกินท่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเขตพระราชวังหลวงกันนะคะหลังจากที่เราไม่ได้เข้าไปเดินกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะช่วงนี้หญ้ากำลังขึ้นสนุกสนานเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าสมัยก่อนตอนที่กรมศิลป์เขาจะมาบูรณะพื้นที่ของอยุธยาเนี่ย เขาเขาบอกว่าอยุธยาเนี่ยมันจะอยู่ในป่าละเมาะนะคะนึกภาพออกปะไอ้ซากโบราณสถานต่างๆเนี่ยมันอยู่ในป่าละเมาะพอพระพุทธรูปพระพุทธรูปนี่โอ้โหโดนโดนเถาวงเถาวัลย์คุมเละตุ้มเป๊ะไปหมด เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าตอนนี้ เราไม่ได้อยู่ในป่าละเมาะนะแต่แค่สองเดือน เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เข้าไปในนั้นสองสามเดือนแล้วใช่ไหมสองเดือนแต่ว่าอยุธยาเนี่ยปิดไม่ให้เข้าไปในโบราณสถานเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ป่ะ จะอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะสิ้นเดือนละถูกไหมกี้อยากรู้ว่าสามอาทิตย์เนี้ยหญ้าในพระราชวังโบราณเนี่ยมันขึ้นแล้วขนาดไหน หลังจากที่วันนี้เมื่อสองสามวันที่แล้วเราไปที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์มาใช่ไหมคะเขตพระราชฐานชั้นนอกไปค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะเดี๋ยวกี้จะลงคลิปนี้ให้ดูก็ เดี๋ยวดูตามเป็นไอ้นี่ไปเลยนะคะเพราะว่าอัดเสร็จกี้จะลงให้เลยอัดเสร็จกี้จะลงให้เลยแต่ถามว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์สดไม่ไลฟ์นะคะกี้ไม่ชอบนะคะขออัดเป็นวิดีโอแบบนี้ดีกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเขตพระบรมมหาราชวังกันนะคะตามมาเลยค่ะ